หมาไงเนี่ยตรงหมาเนี่ย
<laughs>
เออ
ครับ
เห็นแล้วแขวนเรื่อยเลยตรงหมา
งานนี้มีงาน ห้าไร่
ดาวลงนิดเดียว
นี่รถยนต์แซงมาก่อนครับ โอเคครับเมื่อกี้นี่วุ่นวายเลยนะไม่ได้ถ่ายเลยรถเยอะมากไม่รู้เขาไปไหนกันนะฮะ ก็เอ่อ มาเกี่ยวตรงนี้นาละเจ้านะครับห้าไร่ ทีแรกมีแผนจะไปเกี่ยวนาพี่เมฆ สามไร่แต่ต้องข้ามคลองเอากิ่งไม้ไปถมแล้ว แล้วก็ผมก็ยกยางสิบล้อขึ้นไปสองเส้นแล้วที่ปากแล้วก็ต้องเอาออกเลยเขาบอกว่ายังไม่เกี่ยวเขียว ก็เลยผิดแผนไปหมดเลยวันนี้ แต่แปลงเนี้ยมันแน่ฮะทางขึ้นทางลงอะ ก็ เดี๋ยวต้องรอชมฮะเห็นเขาว่าจะเกี่ยววันอังคารบ้างครับ นี่ครับนาอาจารย์เอกห้างเฮิงพังหมดแล้วดูนี่ แต่เกี่ยวไปยังไม่ได้ทำเลยฮะ มีเสือนะเนี่ยแปลงเนี้ยลกเสด็จ โอ้โอเคครับเนี่ยครับแปลงนาอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยฟากต้นมะพร้าวไปนี่เองครับ สี่หนึ่งพวงเขาบอกว่าไม่ดีอ่ะ เจ้าของนามาหานัดรถผมเมื่อวานบอกโอ้ยข้าวไม่ดีละกันเอ้ย บอกโดโดเดเด เดี๋ยวดูได้ห้าไร่จะได้สักเท่าไหร่ เนี่ยครับ อืมแต่ไม่ดีจริง เดี๋ยวดูข้าวโพด โอ้ ไม่ดีเลยฮะ สองเกียน ห้าไร่สองเกียนจะถึงไหมเนี่ย โอเคครับลงเกี่ยวแล้วนะครับผม ตายผมก็เกี่ยวลูกข้าวเฮ้ยโอ้โอ้ไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุน แล้วลือใส่ผิด พานหลุดด้วย
ฮะ ลา
แหมว่าหันไปดูนี่เอ้ยหือ
เฉียวกิ่งไม้ตรงไหนวะ
อุ้ยแรงดีนะ
เดี๋ยวไม่ต้อง
เอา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 
เฮ้ย น้อยใช่ไหม
ถูกทางเปล่าเดี๋ยวแท็กหลุด
ไหนวะ ไม่ไม่ถูกก็
ไม่ถูกนะ
เฮ้ย มัน
ผิดทาง
มันผิด
เอาออกดิเอาออกใส่ไม้เลย ออกก็ไม่ออกเอา คุณรุ่นช่องอือ โอ้เอาระวังมือนะนั่นเลยจิจิพอ
โอ้ โอ้ อ้าว หมุนทางไหนวะ
เมื่อกี้เนี้ยถูกแล้ว เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าได้เลยโอ้
โอ้
เฮ้ย ผ่านหลุดนะครับ นี่มาแล้วไป เราคอยดู มีฟางครับ บางจัดเลยฮะ น่าจะอยู่ได้ประมาณไม่เกินอุ้ม ถ้าอย่างเงี้ยสภาพที่เหมือนกันนะครับ บางมากเลย เหมือนเกี่ยวข้าวเนื้อนะโอนะ เดี๋ยวทะลุไปเอาอันปลายเลยครับ นี่ดึงพ่วง น่าจะได้อุ้มอยู่นะ สองเกียร์ก็ยังดีพอให้ได้ทุนมั่งนะเนาะ อย่างนี้ครับพอได้หน่อยดูแน่นหน่อยอันเนี้ยนะ เกี่ยวนะครับ ข้าวแบบนี้ยังไงก็ไม่สะดวก ที่เหลืองก็เหลืองที่เกี่ยวก็เกี่ยวครับ ลุยได้หมดแหละ เมื่อก่อนนะโลงจัดครับแปลงนะ อย่าภาวนาให้แย่ ถ้าลุยถ้าลุยได้ให้ลุยนะ อย่าให้แย่เชื่อผม แย่ตัวเละ เพราะ ถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออกเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกอยู่รอยเดิมๆรอยเดิมๆมันก็จะลึก คือในกรณีที่เราแย่นะคือมันเป็นปักจริงๆแล้วก็เอ่อกบกบบ่อกบคลองกบกบร่องเงี้ยฮะที่รถเกี่ยวเลาะไม่ได้อ่ะอ่านั้นนะสมควรแย่แล้วนั่นถ้าในกรณีที่รถเดินได้เรื่อยๆนะฮะ ให้รถเกี่ยวเดินผ่านนะเชื่อผม เขาจะเหยียบไปทีเดียวแล้วก็ผ่านไปเลยครับรอยต่อรอย ถ้ายิ่ง แย่นะนึกสภาพดูแทงเข้าไปแล้วถอยกดหน้าก็ดำล้อฟรีปุ๊บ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 พุดเข้าไปอีก ลึกไปใหญ่ อย่างถ้าเราไปง่ายแล้วก็เลาะไปเลยปื๊ดในกรณีที่มันลุยได้แบบหยุบๆธรรมดานะไม่ถึงกับโบดบ้าแล้วเราก็เดินผ่านไปเลยครับรอยเดียวก็หัวมุมแล้วก็ไปแทงเปิดสักสามทีสี่ทีก็ได้ถ้าจะไม่บิดมุมนะ แล้วก็ผ่านไปเลยครับ ดีกว่า แล้วก็รถเกี่ยวก็จะทำงานได้ไวกว่าด้วยแล้วก็แปลงนาก็ไม่ช้ำด้วยครับ นี่แต่อันนี้เขา เขาจ้างผมมาไงเขาบอกให้ผมทำอย่างนี้อ่ะผมก็ต้องทำนะครับอย่ารั้นเขาไม่ได้ เพราะเขาจ้างเรานะฮะ ก็จัดให้ตามคำขอแต่ก็ผมก็อธิบายเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าอ่า อืมอืมลมแรงเลยครับน้ำเจ้าข้างซึมลงมาครับ ฝั่งบนเป็นข้าวโพด นี่ครับน้ำเจ้านี้ฮะที่ว่าเขียวๆเนี่ยซึมลงมา อันนี้อันนี้พอได้นะเนี่ยข้าวที่เกี่ยวอยู่ฮะดูต้นดูอะไรโอเคอยู่ ถ้าอย่างนี้หมดอะโอเคพอได้ถ้ายังถ้าสภาพแบบนี้นะสามเกียนได้ห้าไร่นะฮะ แต่ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะขาดสองเกียนนะครับ เนี่ยนะครับถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออกเหยียบจนเละฮะ นี่ครับคุยกับเจ้าของนา บอกหมดปุ๋ยไปสี่ลูกอ่ะโอ้โห ไม่รวมค่ายานะฮะ ปุ๋ยสี่ลูกลูกก็เป็นพันนะ ค่ายาค่ารถปั่นค่ารถเกี่ยว โอ้ ไม่เหลืออะไรฮะ ทำฟรีได้ทุนคืน แกใช้ปุ๋ยผิดสูตรผมว่าแต่ผมก็เขาคนโตแล้วเราก็ไม่อยากไปพูดแนะนำเขาเนาะคุยเขาเมื่อกี้นี้ถามเขาใช้อะไรโอ้ดูแล้ว ข้าวมันมันผิดปกติมันท้องก็ไม่แตกต้นเดียวต้นเดียว เขาใช้ยูเรีย ก็สามสิบศูนย์ศูนย์นะ ยูเรียก็สี่หกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์มันก็ไอยูเรียนั่นแหละครับยูเรียต่ำกว่าด้วยไนโตรเจนน้อยด้วย คือไม่มีธาตุอาหารอื่นเลย ทีนี้จะเอาอะไรไปบำรุงต้นบำรุงแป้งอ่ะ ส่วนตัวผมใช้ปุ๋ยผมใช้สูตรเสมอนะฮะมากกว่า คือให้มีธาตุอาหารทั้งสามตัวเลยผมอะแล้วก็จะมาอัด ตอนข้าวจะท้องอ่ะ ผลสุดท้ายที่ว่าหว่านที่ว่าข้าวกำลังจะท้องเราใช้พวกศูนย์ศูนย์หกสิบ ก็ผสมกับพวกสิบแปดแปดอะไรเงี้ยฮะผมใช้ผมจะไม่ใช้เลยยูเรียจะใช้เต็มที่เลยทีแรก แต่ต่อไปว่าจะไม่ละจะไม่แตะเลยยูเรียไม่เอาละใช้ปุ๋ยพวก เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดสิบสองหกอะไรอย่างเงี้ยหว่านหนแรกอ่ะ ก็ราคาตึงหน่อยแต่ก็ธาตุอาหารครบถ้วนนะเนาะ แบบนั้นนะมันจะดีกว่าครับ ยูเรียก็ดีเขียวอย่างเดียวพอหมดหมดฤทธิ์เขียวก็หมดฤทธิ์แล้ว ต้นไม่อวบไม่อันเลยอะไม่อวบเลยอะไม่แน่นไม่เปรี้ยเลย อ่ะ ไปเดี๋ยวไปด้านนู้นกันดีกว่า เนี่ยแล้วก็นะแจ้วอ่ะแกทำอยู่พันธุ์เดิมๆแกไม่เปลี่ยนพันธุ์เลยนะผมเกี่ยวแกมาตั้งหลายไฟก็ สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะ ทำอยู่แต่สี่หนึ่งพวงสี่หนึ่งพวงสี่หนึ่งพวงจริงๆสมควรเปลี่ยนมั่ง ผมส่วนตัวผมผมจะไม่ค่อยนั่นอ่ะ ไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่แต่มีปีนี้ที่จะเอาแปดห้าลงอีกสักหน่อย จะลงก็ดูช่วงเอาครับช่วงไหนมันดี ก็ลงได้ แต่จะลงช่วงเอ่อยี่สิบมีนาไปแล้วนะครับ เลยเลยกลัวออกจางร้อนไง ต้องจริงๆเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนพันธุ์ข้าวบ้างทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมตลอดมันก็อย่างว่าคุ้นชินกับดินแล้วมั้ง เปลี่ยนรากมันบ้าง ราคาก็ไม่เกินหกพันหก เพราะว่าติดเขียว สวยๆอยู่ที่เจ็ดพันนะครับ เนี่ยฮะข้าวที่เป็นข้าวดูดิ โดโดเดเดเห็นไหม เนี่ยรวงกลมเป๊ะ จังหนาวด้วยเลยเนี่ย ผ่านหนาวผ่านฝนชะมามั่งอะไรมั่งน่ะนะ พาเมล็ดรีบเป็นดำด้วย เนี่ยครับ ที่ไหลขึ้นอุ้มไปเผลอๆไปอีเด้งเลยเนี่ย ข้าวจริงก็มีมั่งแต่ก็ส่วนน้อยเลย ไปได้ข้าวอันล่างเองนะ สองเกียนจะถึงไหมเนี่ย แต่ก็ไม่น่าจะเกินสองเกียนแล้วครับ ก็อย่างเงี้ยไม่พอจ่ายค่ารถเกี่ยวอยู่แล้วครับเนี่ยหักทุนหักนู่นหักนี่หักนั่น อย่างบางเจ้าที่เราเกี่ยวกับประจำถ้าไฟไหนเขาขาดทุนยับไม่พอจ่าย ก็แปะไว้ก่อน ข่าวชนข่าวอะครับ เหมือนเอาข่าวนี้ไว้แล้วจ่ายคราวหน้าอะไรเงี้ยเราพอได้ข้าวดีก็มาเคลียร์กัน ไม่ได้คิดดอกนะฮะดอกไม่เสียนะครับ ก็เหมือนกับนั่นแหละเนี่ยมันคือความเป็นจริงอะบางที บางเจ้าก็จ่ายดีบางเจ้าก็เหมือนมีมันจะมีคนที่แบบว่าเป็นหนี้แล้วก็เปลี่ยนรถไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็มีนะครับคนเรามีหลายประเภท บางทีเขาทำเหนื่อยทำยากอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราให้ติดได้นะครับมีนะเคยเจอนะครับ หลายบาทอยู่เหมือนกันแล้วเขาก็ เปลี่ยนเจ้าไปเลยไปเอาเจ้าอื่นเกี่ยวอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกันว่าทุกคนย่อมต้องเจอครับคนเล่นรถเกี่ยว บางทีไม่ใช่ว่าแบบเห็นมาเกี่ยวเนี่ยจะได้เงินได้เงินนะเราเนี่ยควักทุนเลยครับเราควักน้ำมันออกไปก่อนนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายเราหรือเปล่านะฮะ คนดีก็ดีครับคนไม่ดีก็มีเหมือนกันทุกอาชีพนะฮะ ปะปนกันไปนะ ของนี้อยู่ที่อยู่ที่ใจครับจิตสำนึกนึกถึงใจเขาใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คนเราทุกคนทำงานก็คืออยากได้เงินนะฮะ ทำฟรีก็โอ้โหเหนื่อยหน่ายหน่อยเนาะ แต่ก็ยังว่าแหละ สุดท้ายก็จะตันนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีใครเกี่ยวให้เพราะ ก็จะรู้ถึงกันหมด พวกรถเกี่ยวนะฮะในละแวกนี้นะเพราะไม่ได้เป็นรถจอนะฮะ รถพื้นที่กันทั้งนั้น
ข้าว
ข้าวเหลืองดีก็ราคาดี
ก็อยู่ที่ข้าวแข่งด้วย เหลืองด้วยประกอบกันหมดนะ
นี่มันมีอมเขียวมั่ง
โอ้มึงนิดหน่อยมั้ง
อืม
ก็ต้องเดี๋ยวดู
ข้าวอย่างนี้ไม่สะดวกได้ครับมันโดโดดี
ว่าไม่ดูดีจะจะจะรอจะไม่ไหวแต่รอไปก็ไม่ค่อยจะยุบไปแห้งไปป่ะที่ไหนที่แห้งแห้งไปทีนี่นะแห้งแห้งไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ๆใช่
เราก็ตีข้าวแล้วมันก็ตีสภาพข้าวอะราคา
ยุบไปเรื่อย ภาพเผา
จะทำต่อไปเนี่ย
ยังถามยังถามว่า
นู่นไปปลายมีนา
ที่นายถามว่าหาย เออตายหายนี่ก็ถูก ดีหน่อยมันทำยังปัญหามันยังน้ำซึมหามั่งอะไรมั่งไง
อืม
หน่อยดีเนี่ยบอยสองวันจะใช่
โอเคครับกระทงสุดท้ายแล้วได้อยู่สองเกียนโผล่แล้วครับ กะแล้วว่าน่าจะประมาณนี้แหละดูจากสภาพข้าวนะฮะ สองเกียร์เข้าไปเลยหมื่นสองหมื่นสามไป อือหือ เอาปุ๋ยสี่ลูกสี่พันคิดแค่ลูกละพันพอ ค่ารถปั่น พันหนึ่งห้าพัน พอได้พอได้ เดี๋ยวค่ารถเกี่ยวอีก เย่ ทุนน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดแปดพันละ ปุ๋ยอ๋อจะไม่รวมยาอีกเอาหมื่นหนึ่งอะยาด้วยเอาไปเลย โอ้ ไม่เหลือครับ ถ้าคิดค่าน้ำมันด้วยนะค่าน้ำมันเออยังไม่ได้คิดค่าย่ำนาเลยนะ เสมอตัว แทบไม่เหลือไม่เหลือแล้ว เย่ ปุ๋ยสี่ลูกสี่พัน ค่าปั่นนาไร่สองร้อยห้าไร่พันหนึ่งห้าพัน ครับเอาเลยนะเอาเลย ค่าเกี่ยวสองพัน คิดเอาแล้วกันนะครับอ๋อยังไม่รวมค่ากระโปรงอีก เดี๋ยวนี้ทำนาต้นทุนสูงครับต้นทุนนี่ไม่ต่ำ สี่ห้าพันแล้วมั้งเนี่ยต่อไร่อ่ะ เพราะว่าปุ๋ยแพง น้ำมันก็แพง แล้วข้าวขายได้ราคาแบบ หกพันกลางๆหกพันปลายๆอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหไม่ไหวแย่ ไม่ทำนาก็ไม่รู้ทำอะไรกัน ชาวบ้านเราอ่ะ ให้เขาไปค้าขายบางคนก็ค้าขายไม่เป็นจะให้ไปทำสวนก็บางคนก็ทำไม่ได้พื้นที่นาก็ทำสวนก็ทำไม่ได้กว่าจะไปเริ่มทำอีก กว่าจะเริ่มปลูกเริ่มอะไรเจ๊งก่อนไม่มีทุนกินอีกไม่มีเงินกินอีก พูดเลยความจริงของชาวบ้านนะบ้านนอกเราอะนะ อยู่ไปเรื่อยๆ <laughs> ยุคนี้ โอเคครับ สองเกียน ก็เดี๋ยวรู้ราคาครับเรามาลากด้วย โอเคครับ อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่นะฮะชีวิตชาวนานะครับ ไม่ได้เรียบง่ายไม่ได้เรียบหรูผมว่าชีวิตทุกคนนั่นแหละครับ ก็อย่างว่านะฮะมีกำไรมีขาดทุน มันก็แล้วแต่จังหวะดินฟ้าอากาศเนาะ ทำกันใหม่ครับ ไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อ โอเคครับสวัสดีครับผม